ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะแล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม Social นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเข้าเว็บไซต์เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะแล้วอย่าลืมที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับเราสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมายุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ด้านของ Facebook ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปเนาะแล้วก็จะเลือกเป็นอ่าเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยนะครับเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราเลือกมากมายเลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่สองก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้า โปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยเนาะอ่ะ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยเลยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็เราจะกดซึ่ง ก็เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเด้งมาหน้าปอกการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่คุณตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ ก็คร่าวๆก็มาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เรากดมีเติมเงินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคย ทางเว็บไซต์ก็จะมีสามช่องทางในการชำระเลยนะครับมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนล่างตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หรือหนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดมาที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลย ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ให้เรากดเข้าไปอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็กดตรงนี้เพื่อเปิด คิว อาร์ Code มาให้สแกนกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับให้เรามาดูด้านล่างตรงนี้เนาะก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราจะได้เรื่องคุณถ้าที่มีข้อความเพิ่มเติมนะครับก็สามารถใส่ในกรอบข้อความสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะแต่คนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ยอดขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ อ่ะตอนนี้ก็มีอยู่แค่สิบเจ็ดคนเองครับเดี๋ยวผมก็จะทำการ reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจาก reset มาแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ยังทำรายการไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอสักครู่นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ทำรายการตามคิวเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากรอประมาณ สองสาม นาทีนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมมาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ